มาทุกคนเดี๋ยวเราใส่ยาให้แพ้กันนะ แพ้มันปากแหว่งนะจับหัวมันดีๆดิ จับหัวมันจับหัวมันจับหัวมัน โอ้โหปากแหว่งหมดเลยนะน่าสงสารมากๆ เอาตะแคง ตะแคงตะแคง
โจมีไข่แมลงวันปะ กะปิ โจนี่คืออะไรที่มันโผล่ออกมาเนี่ย
ฟันมันไหมอ่ะ
เนี่ยเหรอ
อืม
ฟันมันฟันมันทำไมเท่จังโจ
อันนี้ยาสีม่วงเหรอ
อืม
จับไว้จับไว้ทำแน่นๆ จับแน่นๆน่าสงสารมากเลยรักษายังไงให้หายวะ
กะปิออกไปข้างนอกแล้ว
โอ้ย กระเด็นไปหาอีก <laughs> เป็นเรื่องหมดละ เออจำแน่นๆ มันเป็นโอ้อา
อืม ล้างออกไปจ้ะ
<laughs> ล้างออกแต่รอหลายวันหน่อย
จ่อเมื่อวานหนูโดนหนูยังล้างออกเลยเนี่ย
เออจับไว้จับไว้
แต่รองเท้าหนูล้าง
จับเออตะแคงไว้เร็วๆ เร็วๆ เออมันหนีอ่ะ
โจชีฟิล์มโจ อ๋อโจตอนนี้หนูรู้สึกจะเต็มตัวแล้ว พอยังโจ
โอ้มือเลอะมือมือ ใส่เยอะ มันแอบหนีอ่ะหันมา เออจับหันอย่างงี้จับหัวมันอย่างงี้เออ
คันเลยจ้ะ เออ
ไม่ใช่หันมาอย่างงี้ เออ
อืม
เออ
โจยาชีโดนมือเลย
เออนะ
เออนะ
ยาสีม่วงไว้เข้าปากไม่เป็นไรหรอก
คิดอันนี้ยาสีม่วงเหรอ ใช่ปะ
อืม
นี่มีเลขเข้าไปเนี่ย
มันเย็นไงมันเลยแสบโหปากแผลแหว่งขนาดนี้นี่น่าสงสาร
ไปเลยป่ะจ๊ะ
โจ
ปล่อยเลย
เนี่ยโจเนี่ยไม่ได้
ก็ตัวเอ้ยอย่า ไปเอาตัวอื่นมาต่อ
เอาได้แล้ว
ไปเอาตัวอื่นมาต่อ ไปจับแผลตัวที่มันมีแผลมาแล้ว ตรงใกล้ๆลูกก็ตามเลยดู อันนี้ใส่ยาอันนี้ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องใส่ยาผงใส่ยาม่วงอย่างเดียว
ยาสีม่วงเดียวใช่ไหม อีกครั้งหนึ่งอยู่นิ่งๆ
ตรงป้างมัน ตรงนี้ด้วยจ้ะ
ไหน แผลมันเป็นโรคเป็นแผลง่ายหน้าฝน
โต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 
อีกครั้งหนึ่ง จับจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนให้มันชุ่มๆหน่อย เดี๋ยวแมงวันมันได้กลิ่นแผลแล้วมันจะมาวางไข่ไป
โตก็ยังจำนมอยู่
ไปอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวเดียวแล้วจ้ะ
อืม
ตัวสุดท้ายใช่ไหม
บอล ลงมามานี่ เร็ว มาโจโจ้หน่อยแล้วลูกบอล ลูกบอล
เตะมีไอเต้แล้วก็ไอบอลเตะ
เดี๋ยวนี้ยิงนะ
บอล
เป็นไร ไอ้หนู
ตัวต่อไป
คอเคลียร์เคลียร์คอ อืมขี้เล่น ตัวนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้ตรงตาจุ้ยมัน
ตรงนี้ตรงจู่มันเหรอ
เอ้ยโจพูดเลย
ว่าทำไมมันเป็นแผลอีกแล้วล่ะ
มันได้ขึ้นเลยจ้ะ
เออจับไว้ไปเลยกัน
ต้องให้มันนอน
เออจับนอนนี่จับขาเหมือนคู่นี้แล้วก็ยกเบาๆตุ้ม จับไว้เออ เฮ้ยมีไข่แมงวันป่ะ
ไม่มีเลยจ้ะ
เป็นมีแต่เลือดเหรอ เออทำ เน่าหมดแล้วด้วยเอานี่ยานี่หน่อย
พรุ่งนี้ต้องวันต้องซักกางเกงอีก
เดี๋ยว เออมันแสบแสบแสบ ต้องหาซื้อถุงมือมาแล้วแหละ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า อืมฉีด ไม่อย่าความอย่างนั้นตั้งตรงๆดิตั้งตรงๆจับไปแล้วแล้ว
ใช้ขวดใหญ่ทิ้ง ขวดใหญ่อ่ะเยอะ
มัน
หาดูรูดีๆเออ น่าสงสารนะแผลแต่ตัวไอ้ตัวนี้ปากมันก็เป็นแผลด้วย
หายแล้ว
ฉีดหมดแล้วเหรอ
มันไม่ออก
มาจับนี่มาจดฉีดฮะ
มันเป็นน้ำเปล่าดู
เหรอ
เออ เอาแล้วมันเยอะเลยอ่ะม่วง
จับไว้
มันยิงปืนเลย
ต้องหาอันนี้ดีๆหน่อย
ตรงป้าก็ต้องอันนั้น
จับไว้นี่นะ หมดแล้วด้วย
โจเทเหรอโจเทในขวดเล็กอะโจ
เอาหมดหมดแล้วเหรอ จับไว้นิ่งๆจับไว้นิ่งๆอย่าให้มันโดนเดี๋ยวมันจะหก บอกไว้จับไว้ก่อนจะโจใจกันเอง
จะดูดิเจอดูดิแม่มันเป็นห่วงแม่มันเข้ามาใกล้ๆเลย
อืมไม่
อยู่ด้านหลังเจอ
เป็นห่วงอะนะไม่ต้องเป็นห่วง ปีนี้แพ้เจ็บหนักสุดเลยปีก่อนๆเต็มที่ตัวสองตัว
ตรงนี้จบดูเลย
ทำไมอยากเลิฟยาสีม่วงนี่เหรอหนูหืม
ไอเพชรอยากเลย
เดี๋ยวจับไว้
เลยอยากซึม
เฮ้ยแต่เอ้ยโจไอ้ลูกแม่มันดมมัวหนู
เป็นไรไม่ทำอะไรลูกเธอหรอกครับ นะ ต้องห่วงเออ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 
มันยกขาขึ้นเลย
จับไว้จับไว้ ต้องฉีดให้ชุ่มเลย จับหัวไว้จับเออจับไว้
โจพรุ่งนี้หนูไม่ไปโรงเรียนแล้วปะเนี่ย
ทำไม ตัวเลอะแค่นี้เองเป็นไร
ตัวไม่ ล้างตัวไม่ออก
อ๋อเมื่อก่อนตอนจะจะโจดจะโจดเลี้ยงนี่เลอะหมดยิ่งกว่านี้
โจ
เหม็นแพ้เหม็นขี้แพ้
ไอตอนนั้น เมื่อวานหนูโดน
จับไว้
เมื่อวานหนูโดนโดนเต็มตัวเต็มขาเลยหนูยังล้างอ้อหนูยังไปโรงเรียนยังไม่อายเพื่อนเลย
อ๋อโจยอดเบลเลอร์เลยโจติดโจแล้ว
น่ะ อ่ะจับไว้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 
เออโจรถจะ
ไม่เป็นไร
ยอดใจกว่านี้ดู โอเคนะโจ
ไป ไป โอ้ยกูเลอะหมดแล้ว
เชื่อทำ
กับ
ออกกล้องไม่หรอ
โอ้ยเจอหนูไปโดนคุยมันดิเนี่ย เนี่ยต่อไปตัวนู้น
ไปโดนแผลมันล้างกลับไปถึงนู้นนี่ล้างสะอาดนะ เอาต้องหายาแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์มาให้แล้วเนี่ย
เป็นเด็กว่าแล้วโจ
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
อืมตรงปาก
ปากมันอีกแล้วอันนี้ฉีดยาสีม่วงเดี๋ยวใช่ไหม
อืม น่าจะยาพุ่งด้วย ยาโมจมูกโอเค
เออ
จบกูเลย ช่วยฉันหน่อย
ปล่อยลูกบอลไปดิจับก่อน นี่ต้องใช้ยาอะไรเนี่ยโอ้ทำไมคอมันบวมอย่างนี้วะ
อะไรโจ
เนี่ย
อ๋อ
อ้าวคือลูกอะไรโจ
เออ เฮ้ย
หนูเห็นตั้งนานแล้ว
ตาตารู้ป่ะเนี่ย เป็นไรวะ
อ๋อมันคือลูกอะไรโจไม่ใช่บวมดิ
มันหนองหนองหรือเปล่า อย่าไปบี้มันเจ็บ เออสงสารว่ะ เป็นทั้งหูทั้งอะไรโอ้บวมตุยเลย
อือฮึก็เป็น
สงสารว่ะ ตาก็จะบอดแล้วเนี่ย
เจอดูเจอดู ลูกบอลกินนม
เออจะทำยังไงดีวะ
ให้มันเสียไปก็ให้มันเจอ
สงสารนะ
ตรงตรงนี้ก็เป็น
จับไว้จับหัวมันไว้
โจจะฉีดตรงตามันให้วะ
เออ จับหัวไว้นิ่งๆ
อะไร
น่าสงสารนะแพ้พวกนี้ อร่อยไหมยาสีม่วงโอ้โหพูดใส่เฉยเลย
ไอ้ลูกบอลอยากโดนทายาสีม่วง
รู้ดีงี้มันน่าจะไปเรียนต่อปวปวชไปเรียนสัตวแพทย์ตอนไหน
แต่ตรงโจดตรงตาเลยตาจะบอดแล้ว
เออ หลับตาไอ้งูหลับตาไว้จับไว้อย่าให้มันหันไปมาดิจับหัวไว้
ชิมจุบช่วยจับหน่อย
จับหัวไว้อย่าให้ไอ้หันไปมา
ปูนนะ โจตัวนี้เป็นหนักเลยใช่ป่ะ
หนักดิตัวที่เดียวน่าสงสารมาก
รวย
เป็นมาลาเรียปะโจหรือเป็นไข้เลือดออก
แต่ก็หลี
มาเลเรียไข้เลือดออกอย่างงี้ที่ไหนล่ะบ้าเปล่า จับมันแน่นๆมันจะหนียา
คน
จะถูกออก
ตัวงูอ่ะ
เออฉีดแล้วไม่กินอ่ะ จับไว้จับไว้จับไว้
มันตายเลย
จำละลำจำก่อน
อ๋อโจเกจะดูได้
อ๋อดูโค
ไป สงสารว่ะจะทำยังไงดีวะ เราไม่มีวิธีแล้วอะ
โจอยากกินมงอยู่ตรงหัวปะ
ไม่เหลือแล้วมันพิวพิวใส่ไปกันเนี่ย น่าจะเข้าจมูกมันแล้วมันก็ส่างออกเฮ้ย
อะไรอะ
จะเกิด นี่จะไปทำน้องดิ
โจนี่ โจ
น้ำม่วงหมดก็อย่าเอาเข้า
โจดูนี่
ลูกบอลก็ดื้อใช่ไหม ฮะ นะป้ายไหนเนี่ยให้มันเป็นสีม่วงหน่อย ฮ่าฮ่า ลูกบอลขี้เล่นนะเนี่ย
โจลองให้น้ำเนื้อมานอน
อืม แพ้หมดเลยใช่ไหมที่เป็ดเจ็บอะ เจ็บไหม
เจ็บ
นอนใหม่ดิ
โจให้น้ำเนื้อมานอนเจ็บ
เออ ลูกบอลมีนมกินแล้วเหรอวะ
มันไม่ใช่แม่มันแต่มันเป็นแม่บุญธรรม
อืมใช่ก็มันให้นมก็ต้องเป็นแม่บุญธรรมเลย สงสารแพ้ว่ะเจอแบบนี้นี่หมดอารมณ์เลย นี่นี่นี่เรียกกันเรียกกัน ลูกบอลเรียกน้ำขิง ควิดควิด ลูกบอลขี้เล่นนะเนี่ยไม่เจ็บไม่ป่วยด้วย ลูกบอลมานี่ มานี่ มานี่ ใช่เดี๋ยวนี้ยิง มานี่ เป็นไรลูกบอล หัว ขาวใช่ไหมหัวสีขาวใช่ไหม
โจลองนอนดิ โจลองเอามัดฉันกันไหม
แพ้ตัวเมื่อกี้คอเป็นบวมเป็นอะไรวะ
มานี่
ไปกลับ แพ้น่าสงสารมากเลย <laughs> นี่ผมก็เพิ่งได้เจอแพ้ที่มันเจ็บป่วยแบบจริงๆนะ ปกติผมดูอันนี้เฉยพอถึงเวลาพ่อผมก็เป็นคนใส่ยุงใส่ยานะ เมื่อก่อนผมก็เวลาแพ้มันเป็นแผลส่วนใหญ่มันจะเป็นตรงสะดือ ตรงที่เป็นแผลบ่อยๆสุดก็ช่วงลำตัวแล้วก็เข่า ขา แต่ตอนนี้คือ มันเป็นทั้ง ปากคอ ปากคอตาจมูก
จับให้ถูกกัน
สะดือแล้วก็ตรง เอ่อ ตรงห่ำมันนะ น่าสงสารมาก เน่าเปื่อยหมดแล้ว ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้หรอก โอเค ก็คลิปนี้ก็ให้ดู เอ่อการดูแลแพะนะครับผมแต่จริงๆมันก็ไม่ถูกต้อง เท่าไหร่นะเพราะเราก็ไม่มีอุปกรณ์กบมือเนี่ย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย